ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ไม่รู้จะเบื่อกันก่อนหรือเปล่านะถ้าส่งงานทุกวันอย่างนี้นะครับ ใครที่เข้ามาดูนะครับเข้ามาดูใหม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปตั้งแต่แรกนะครับหลายๆ EP แรกๆนะครับ ว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ ส่วนเพื่อนที่ติดตามนะครับ ในแต่ละคลิปความคืบหน้ามาตลอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก วันหนึ่งนะครับ ที่ทำงานวันนี้เลิกไวหน่อยนะครับ ประมาณสัก 4:30เนี่ยวันนี้ขอเลิกไวหน่อยพอดี ต้องไปเขียนแบบอย่างอื่นต่อนะครับ อ่ะเรามาดูความคืบหน้ามี บอกไปช่วงใน Facebook นะครับว่าไปออกไปซื้อเหล็กมาช่วงหนึ่งนะครับ ออกไปประมาณสักชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็คือทำชุดหน้านะครับ ชุดหน้า นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้นะครับ เป็นใส่โช้คกันสะบัดนะครับ เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่านะครับ เข้าใจก่อนว่านะครับ จุดนะครับ จุด เคลื่อนที่นะครับของล้อนะครับ มันมีล็อกจุดศูนย์กลางไว้นะครับ ถ้าอีกตัวหนึ่งขึ้นนะครับ อีกตัวมันจะลงนะครับ มันจะไม่ใช่คานอิสระที่ล็อกไว้ด้วยตัวโช้คนะครับ มันเลยไม่จำเป็นต้องใส่สปริงนะครับ สปริงไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าฝั่งนี้ขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ขึ้นสปริงช่วย support ก็จริงนะครับ แต่ฝั่งนี้ลงนะครับ ฝั่งนี้มันก็จะโดนงัดลงนะครับ พอมันโดนงัดลงเนี่ย สปริงมันก็ยืดอยู่ดี นะครับ ถึงจะไม่ใส่สปริงมันก็ต้องยืดอยู่ดีนะครับ เพราะด้วยน้ำหนักตัวรถนะครับ มันส่งแรงเป็นคานงัดเขาเรียกว่าคานกระดกนะครับ ก็เลยเราไม่จำเป็นต้องใส่สปริงนะครับ เราใส่แค่ ชุดนะครับกันสะบัดนะครับ ก็คือโช้คเนี่ยโช้ครถยนต์เนี่ยนะครับ เพื่อเวลา อีกฝั่งหนึ่งขึ้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งมันจะหน่วงไม่ให้ขึ้นแบบกระแทกกระทันนะครับ มาชุดนี้ก็จะเป็นชุดหน่วงนะครับ พอฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้ก็จะค่อยๆหน่วงไม่ให้มันกระแทกตกหลุมแบบปักปักปักกันนะครับ ก็จะให้นิ่มนวลขึ้นนะครับ เพราะจุดศูนย์กลางก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ เอาออกไป test มาแล้วนะครับทำงานได้ดีนะครับทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ เสร็จไปอีกหนึ่งงานนะครับ ในการทำชุดนะครับ support หน้านะครับ ก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งงานนะครับของวันนี้นะครับ เสร็จไปนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือมีการอัปเดตนะครับ อัปเดตเป็นชุดนะครับ ชุดนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมูเล่ใหม่นะครับ มูเล่นะครับตอนแรกเลยตั้งแต่คลิปแรกๆที่ทดลองขับนะก็คือก็จะใช้3นิ้วนะครับ3นิ้วมันช้าไปนะครับ ช้าไปนะครับก็เปลี่ยนเป็น4นิ้วนะครับ เป็น4นิ้วนะครับเปลี่ยนสายพานยาวขึ้นนะครับเพื่อให้รองรับกับชุดนะครับกดสายพานชุดนี้นะครับ คือเวลาออกตัวกระชากเนี่ยนะมันจะนิ่มนวลนะครับมันจะนิ่มนวลเพราะว่ามันจะมีการฟรีของสายพานมันจะไม่ให้รถกระตุกกระชากนะครับ มันจะใช้แรงสปริงที่ดึงตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับมันก็เหมือนเป็นออกตัวไว้ใช้คลัตช์นิ่มๆหน่อยนะครับถ้าแบบขับตรงเลยนะครับเวลาออกตัวทีนี่หน้าหงายเลยนะครับ มันก็จะไม่ค่อยนิ่มนวลนะครับพอใช้ตัวนี้เข้าไปนะครับมันก็จะนิ่มนวลขึ้นเพราะมันก็จะมีการ ฟรีนะครับสวิง ของสายพานด้วยนะครับเหมือนทุกคนที่ใช้รถ เดินตามรถไถเดินตามหรือแต่ทั่วไปก็คอนเซปต์เดียวกันเลยนะครับ ก็จะออกมาทรงประมาณนี้นะครับความเร็วรอบนะครับค่อยๆขึ้นนะครับแต่ทำความไวได้ดีเลยทีเดียวประมาณ 50-60 นะครับในเกียร์ที่3แล้วก็ใส่เกียร์ speed นะครับ ก็ ดีขึ้นเลยนะครับ อันนี้ก็คือสมบูรณ์แล้วนะครับ test แล้วสมบูรณ์แล้วครับจบได้ด้วยดีนะครับไม่มีอะไรเดี๋ยว นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ทำไป2ชุดนะครับชุดนี้นะครับ แล้วก็ สองฝั่งนะครับแล้วก็ชุดนี้นะครับ ส่วนนะครับพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของนะครับ การสะเทือนหลังนะครับ ก็ใส่ชุดเหมือนกันนะครับเป็นโช้คน้ำมันนะครับ โช้คที่ใส่กระบะทั่วไปนะครับ เอามาใส่ support หลังเพิ่มนะครับ เอามาใส่ตรงนี้2ต้นนะครับมาใส่อีก2ต้น นะครับ ก็เวลาบรรทุกอะไรเวลามันเด้งขึ้นมันก็จะช่วย slow นะครับเวลามันเด้งแทนที่มันจะเด้งดึงๆเลยมันก็จะช่วย slow หน่วงๆให้นะครับก็เอาของรถกระบะมาใส่เลยนะครับก็อีก2ต้นนะครับอันนี้สำหรับงานพรุ่งนี้นะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว <coughs> ใกล้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับมันก็จะมีสายดึงนะครับ ตัวนี้ยังไม่มานะครับ คือเวลาจอดรถนะครับเราจะดึงตัวนี้ให้จากก่อนนะครับดึงจากเหมือนรถอีแตนนะ อีแตกอีแตนดึงให้จากพอจากปุ๊บเวลาเราสตาร์ทรถเนี่ย มันก็จะไม่ทำงานนะครับมันจะไม่ทำงาน เวลา เราจะ ไปนะครับเราค่อยเอาชุดเบรกลงนะ เป็นมือยกนะครับเอาลงพอลงเสร็จปุ๊บมันก็ถึงจะทำงานได้นะครับอันนั้นอีกตัวหนึ่งที่ต้องใส่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไว้ตรงนี้ นะครับเอาไว้ตรงนี้ นะครับ ก็ ใกล้แล้วนะครับใกล้ใกล้เต็มทีนะครับค่อยๆอีกประมาณสักอาทิตย์นะครับ ก็จะเกือบเสร็จรูปทรงทั้งหมดนะครับ ก็ยังมีนะครับปิดฝาท้ายนะฝาท้ายผมยังไม่ได้ปิดนะครับฝาท้ายผมยังไม่ได้ปิดนะครับ เดี๋ยวปิดฝาท้ายเสร็จนะครับ แล้วก็ อาจจะต้องมาขึ้นโครงแล้วนะครับก็จะใกล้เต็มทีและใกล้ได้ขึ้นโครงแล้วนะครับก็จะเห็นรูปทรงทั้งหมดนะครับใครที่ติดตามตั้งแต่EP แรกๆนะครับก็จะเห็นว่าค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆทำไปทำไม่ได้หยุดนะครับ ใครที่คิดจะทำนะครับก็แนะนำถ้าไหวมีเวลาให้ทำก็ทำเลยนะครับทำเลยนะครับ ส่วนงบประมาณนะครับอย่าไปคิดว่ามันน้อยนะผมบอกไว้ก่อนนะเพราะว่า ให้ลองดูของผมแล้วก็ดีดเครื่องคิดเลขตามได้เลยนะครับ ก็ โหดเลยทีเดียวนะครับใครคิดจะทำก็เผื่องบไว้ด้วยนะครับระวังงบจะบานปลายแล้วเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จนะครับ ก็คิดดูดีๆนะครับถ้าจะทำก็ทำเลยนะครับไม่ ถ้าใครพร้อมก็ทำได้เลยนะครับ ก็ลองดูว่ามีอะไรมั่งอะไรยังไงนะครับ ก็ ฝากไว้นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็เหลือทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆที่ให้กำลังใจนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มีหลายท่านนะครับที่โทรมาให้กำลังใจนะครับก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับ เรา ในอนาคตเราตั้งใจทำเป็นธุรกิจนะแต่ ด้วยใจมันรักแล้วก็ทำแบบจริงจังนะครับแบบว่า ไม่ให้มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หวง material อ่ะหรือหวงของอ่ะ ผมก็ยังทำใจไม่ได้นะเวลาจะทำอะไรผมก็อัดอย่างเดียวเลย ก็ดีไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้งบประมาณเนี่ยมันก็จะสูงนะครับ มันก็เลยจะไม่รู้จะทำเป็นธุรกิจก็ไม่รู้จะไปต่อได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าใครไหวนะครับในตัวรถนะครับมันก็จะ คุ้มค่านะครับก็คุ้มค่าก็อาจแต่ของดีๆให้นะครับเราก็จะไม่กักนะครับไม่กักเลย อันนี้คือเป็นหลักการทำงานของผมเลยนะครับอยู่ในโรงงานก็เหมือนกันนะครับเครื่องจักรอะไรก็จะแบบเอาแน่นหนานะครับเอาไว้ใช้กันแบบ 10-20 ปีเลยนะครับ จะไม่ได้มองเป็นธุรกิจหรือว่ามองประหยัด งบประมาณแค่อย่างเดียวก็คือเน้น แข็งแรงไปเลยนะมันคุยกันง่ายกว่านะครับ ถ้าเกิดว่ามาดูไอ้นั่นไม่ดีไอ้นี่บางมันก็จะไปต่อยากนะครับ สไตล์ผมก็จะทำงานประมาณนี้นะครับ ก็ฝากขอบพระคุณนะครับทุกคนที่ติดตามมาตลอดนะครับก็ฝากขอให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ ยังมีอีกหลายโปรเจกต์นะครับยังรันกันอีกยาวๆเลยนะครับก็ เดี๋ยว ในอนาคตนะครับมันก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับทำกันไปเรื่อยๆไม่ว่าเป็นขับ4นะครับเป็นรถดันรถอะไรก็คือทำหมดนะครับ ก็ขอให้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันครับมีใครมีลูกมีหลานนะก็ สนใจจะมาร่วมงานนะครับก็ติดต่อมาได้ทาง YouTube ได้เลยนะครับหรือว่า ทาง Facebook ก็ได้นะครับสนใจจะฝากลูกฝากหลานนะครับ มาเรียนอยู่กับผมนะครับมาทำงานอยู่กับผมก็ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ก็ไม่ต้องมีประสบการณ์นะ เขาเรียกว่าโตไปด้วยกันนะครับผมก็สอน ทุกวันนี้ผมก็สอนเด็กในโรงงานนะครับสอนเด็กในวิทยาลัยนะครับ ก็ ทำไปนะครับถ้าใครมีลูกหลานนะครับสนใจจะ ส่งมานะครับมาทำงานนะครับมาฝึก มาเรียนรู้นะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับว่าชอบไหมนะครับไหวหรือเปล่านะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆนครปฐมหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็ส่งลูกหลานท่านมาได้นะครับ ก็ลองดูนะครับโทรมาสอบถามคุยกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็วันนี้เลิกแต่วันหน่อยนะครับ คลิปนี้เลิกแต่วันหน่อยนะครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็มีอะไรใหม่ๆนะได้มาอัปเดตกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเอาไว้มีความคืบหน้าอะไรนะครับก็จะทำคลิปมาให้ดูนะครับ อีกทีนะครับ แล้วก็ จะได้ ไม่เหงาซะก่อนนะครับเดี๋ยวหายทำคลิปไปนานๆแล้วก็จะไม่รู้ความอัปเดตนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับตอนเย็นนะครับถ้าไม่ติดอะไรก็ทำคลิปลงปกตินะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับผม